สวัสดีครับและตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอปะคำนะครับจังหวัดบุรีรัมย์อยู่กันที่ร้านเทพเจริญวัสดุนะครับวันนี้เดี๋ยวเราพามา พบกับลูกค้านะครับคุณสุพจน์ที่เป็นเจ้าของร้านนะครับใช้รถบรรทุก อีซูซุ เอฟ อาร์ ครับเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันเลยครับ สวัสดีครับคุณสุพจน์ครับ สวัสดีครับ
ครับผม
ขออนุญาตครับวันนี้มารบกวนที่ร้านหน่อยนะครับ
ครับผม
ก็จะมาสัมภาษณ์แล้วก็จะมาดู เรื่องของการใช้งานรถ อีซูซุ เอฟ อาร์ ด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตคุณสุพจน์แนะนำ ตัวอย่างเป็นทางการสักครั้งครับ
ครับผมสุพจน์พันจริตนะครับ เทพเจริญค้าวัสดุ
ครับ
ครับผม
ตอนนี้ทำธุรกิจอะไรอยู่ครับ
ขายวัสดุก่อสร้างครับผม ก็มีวัสดุก่อสร้างแทบทุกชนิดนะครับ
ครับ อยู่อันนี้เป็นเป็นเข้าเข้าใจว่าตอนนี้เป็นแห่งแรกสำนักงานใหญ่
ครับผม
มีกี่สาขาครับตอนนี้
ตอนนี้มีอยู่สามสาขาครับผม สาขาแรกก็ที่นี่แหละครับ
ที่นี่เลย
บ้านเทพพัฒนาตำบลโคกม่วงอำเภอประคำครับผม
อำเภอประคำนะครับ ที่สอง
สาขาที่สองก็บ้านโนนสมบูรณ์ตำบลโนนสมบูรณ์
ครับ
อำเภอเสิงสาง นครราชสีมา
ครับ
ครับผม สาขาที่สามก็ ในตัวอำเภอโนนดินแดง
ครับ
จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม
สามสาขาแล้วนะครับตอนนี้นะครับก็ทั้งสามสาขาตอนนี้เราใช้รถบรรทุก
ครับผม
ที่เป็นอีซูซุครับอยู่กี่คันครับ
ทั้งหมดห้าคันครับ
ห้าคันนะครับพอไหมครับสามสาขา
ไม่พอแล้วครับ
ไม่พอนะครับแสดงว่าวันนี้เรามาถูกวันแล้วครับ <laughs> ลูกค้าเราจะมาเก็บใบจองลูกค้าไปด้วยนะครับวันนี้ ห้าคันเนี่ยเป็นรถหกล้อหรือสิบล้อครับ
เป็นหกล้อทั้งหมดเลยครับ
หกล้อทั้งหมดเลยลักษณะตัวกระบะบรรทุกนี้ ตัวถังครับเป็นลักษณะไหนบ้างครับ
เป็นกระบะดำ ทั้งหมดสี่คันเลยครับ
สี่คันแล้วก็ เป็น
อีกเครน
อีกหนึ่งคัน
เครนก็
พื้นเรียบเคน
ทั้งดำทั้งเครนด้วยนี่สามคันครับผม
อ๋อสามคันเลย
ครับผม
อ่าแบ่งเป็นแรงม้าได้ไหมครับ
แรงม้าก็มีร้อยห้าสิบ
อ่า เอ็นพีอาร์
สามคัน
ของเราสามสามคันนะครับ
ครับผม แล้วก็มีร้อยเก้าสิบอีกสอง
โอ้โห คิดดูครับให้ความไว้วางใจ เอฟ อาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ใช้ถึงสองคันเป็นเครนด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็กระบะดัมด้วย
ครับผม
เรียกว่าเป็นวาไรตี้ในหนึ่งคันเลย
ครับผม
ใช้ อีซูซุมานานแค่ไหนแล้วครับ
สิบสี่สิบห้าปีแล้วครับ
ก็เรียกว่าตั้งแต่เริ่มต้นธุรกิจเลยมั้งครับ
ครับผม
ร้านนี้เริ่มพร้อมกับสำนักงานใหญ่เลย
ครับผม
นะครับ ลักษ ลักษณะเส้นทางที่วิ่งของรถบรรทุกนะครับ
ก็ ถนน ทุกรูปแบบครับผม
ทุกรูปแบบ
ทั้งลาดยางคอนกรีต ทั้งหน้างานเข้าไร่เข้าสวนเข้านา
เรียกว่าอีซูซุบุกป่าฝ่าดงพร้อมลุยเลยใช่ไหมฮะทุกสถานการณ์ทุกสภาพถนน
ครับผม ได้ทุก ครับผม
อ๋อมี feedback เกี่ยวกับคอมเมนต์ของของคนขับบ้างไหมครับใช้รถอ่ายกตัวอย่างตัว เอฟ อาร์ ตัวที่เป็นเครนก็ได้ตัวยาวครับ
ครับผม
ไปส่งของเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เข้าได้ทุกที่นะครับ ถึงจะแคบ
อืม
จะหักมุมแค่ไหนก็ เข้าได้ครับ
ก็น่าน่าจะคล่องตัวดีนะครับ
ครับผม
ส่วนตัวล่ะครับของคุณสุพจน์เนี่ยทำไมถึงตัดสินใจเลือกใช้เอ่อ เอฟ อาร์
ก็ พอใจตรงนี้เลยครับก็
อ๋อ
ก็ดีทุกอย่างนะครับ เอฟ อาร์
อ๋อ
ครับผมอึดถึกทน
โอ้โหเรียกว่าอึดถึกทนนะครับเอ๊ะผมสงสัยนิดนึงของตัว
ครับผม
เอฟ อาร์ เรามีสองร้อยสิบก็มีหนึ่งร้อยเก้าสิบก็มีแต่ที่คุณสุพจน์เลือกใช้เนี่ยครับ ไว้ใจและวางใจใช้เนี่ยเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบทั้งหมดสองคันเนี่ยทำไมถึงใช้ตัวหนึ่งร้อยเก้าสิบไม่ใช้สองร้อยสิบแรงม้าครับ
คิดว่าเหมาะสมกับหน้างานของเรามากกว่าครับเพราะว่าเราไม่ได้เดินทางไกลขนาดนั้น
อืม อ๋อเราวิ่งอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอ ทั้งโคราชแล้วก็ บุรีรัมย์เรียกว่าตอนตรงนี้เหมือนเป็นรอยต่อจังหวัดใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ
ก็คุมพื้นที่อำเภอที่เราครอบคลุมถึงใช่ไหมครับ
ครับผม
โอเคไหนๆพูดถึง เอฟ อาร์ แล้วเดี๋ยวเราขออนุญาตไปดูได้ไหมครับเห็นว่ากำลังขึ้นของอยู่
ได้ครับ
นะครับด้านหลังใช่ไหมครับเดี๋ยวรบกวนคุณสุพจน์พาไปด้วยนะครับ
ด้านหลังนะครับ ครับผม ครับผม
สินค้าเราก็จะสต็อกที่นี่หมดเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อ ปูนอันนี้มองไปเห็นปูนนะฮะ เรามีแบ่งปูนเป็นกี่ชนิดครับ ที่ไว้เสิร์ฟลูกค้า
มี มีปอร์ตแลนด์ปูนฉาบปูนก่อนะครับ
ปอร์แลนด์นี้ใช้ทำอะไรครับ
ปอร์ตแลนด์จะเป็นปูนสำหรับงานโครงสร้างเลยครับ
อ๋อก็คือหล่อเสาอย่างเงี้ยฮะ
ครับผมหล่อเสาหล่อท่อ
อ๋อ
ครับผมงานเทคานเท โครงสร้างทั้งหมดนะครับจะใช้ปอร์ตแลนด์
เห็นโกดังข้างหลังนะฮะ เราทำอะไรอยู่ครับ
เป็น โกดังสำหรับหล่อเสาหล่อท่อแล้วครับแล้วก็มีแผ่นปูนด้วย
อ๋อคือ คือเป็นผู้ผลิตเองด้วย
ครับผมผลิตเองครับ
นะแสดงว่าคุมคุมงาน คุณภาพได้ด้วยว่าเราจะใช้เสาคุณภาพไหน
ครับ
นะฮะ ท่อนี้มีกี่ลักษณะครับ
มีท่อบ่อนะครับท่อบ่อก็มีหลายขนาดสำหรับทำบ่อส้วม ปลูกกระถางต้นไม้มีบ่อลงบ่อ
อ๋อ ครับอ๋อนี่เป็น
ครับผม
เป็นแผนปูนของเรา
ครับผม
นี่คือภูมิปกติแผนผมจะเห็นสูงสูงเป็นถังไซโลสูงสูงสองถัง
ครับวันนี้ อันนี้ทำเองครับผม
ทำเอง
ครับผม
ไอ้คือมันมา mix ในนี้เหรอฮะ
ครับผมตัวนี้ตัว hopper สำหรับใส่หินทราย
อ๋อเป็น hopper เอารถตักมาตักหินตักทรายใส่
ใช่ครับ ชั่งน้ำหนักด้วย load cell ครับผม
อ๋อมี load cell ของเราต่างหากแล้วก็เป็นสายพานลากขึ้นไปใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอ้โห ฝั่งนี้ก็จะแยกเป็นหินเป็นทราย
ครับผมทรายหยาบทรายละเอียด
อ๋อเลยเป็นสองฝั่งใช่ไหมครับ
ครับผม
หินอันนี้มีกองเดียวเหรอฮะเป็นหินอะไรครับ
หินสามสี่ครับผมหินสระบุรี
ส่วนมากจะใช้นี้อยู่แล้ว
ครับผม
เมื่อกี้บอกหินสระบุรี
ครับผม
ไม่ใส่มาเองหรือจ้างเขามาลงฮะ
เป็นรถล่องอะครับเขาขึ้นเอาของไปลงฝั่ง
อ๋อ
ภาคกลางแล้วเขาก็กลับมาให้
เรียกว่าใช้ของดีเพราะสระบุรีเขาเยอะ
ครับผม ครับผม
<laughs>
เป็นหินปูนอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อนี่ก็จะหล่อเสาตรงที่นี่เลยนะครับ
ครับผมหล่อเสาหล่อท่อ
อ่านี่ก็เป็น เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งคันนะครับจอดรอขึ้นของเนาะ
ครับผม
เตรียมไปส่ง โหสินค้าเราผลิตเองเรียกว่าถ้าบ้านหนึ่งหลังเนี่ยมามาเทพเจริญจบเลย
ครับผม
เอาช่างไปก่อมีช่างมีช่างก่อมีคนงานก่อสร้างให้ด้วยไหมครับ
ถ้าจะเอาทีมช่างด้วยก็มีครับ
นี่ <laughs> จะทำรับเหมาเองด้วยเหรอครับใจคอ
ครับผม จริงๆเมื่อก่อนก็รับเหมาแหละครับ
<laughs> อ่า อ๋อเราเราก็ตัวมาจากรับเหมาเพราะฉะนั้นเรารู้ว่า
ครับผม
จะต้องใช้อะไร
ครับผม
เนาะแล้วก็อะไรที่มันใช้บ่อยๆแน่นอนเราก็จะ
ครับผม
โปรเทคหรือเราสกรีนเรื่องของคุณภาพสินค้าที่จะขายให้กับลูกค้าได้ด้วย
ครับผม ครับผม
นี่ยังรวมถึงว่าเราสามารถผลิตแล้วก็ สร้างขึ้นมาเองด้วยเนาะ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นเสาเป็นท่อต่างๆอ่ะ คันนี้เป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบกำลังขึ้นของอยู่พอดีเลย ตัวนี้ยาวเท่าไหร่ครับคุณชวนน่าจะประมาณ มันไม่ยาวมากเนาะ
ครับผมกระบะนี่ห้ากระบะนี่สี่เมตรห้าสิบ
ครับ
ครับผม
อ่าสี่เมตรห้าสิบ มีกระบอกดำด้วย
ดัมด้วยครับ
อ๋อนี่ก็คือเป็นเครนด้วยเป็นดำด้วย
ครับผม
นะครับ อ๋อ โอ้โห คุณงานดูแลรถดีมาก นี่แอบเปิดนะนี่แอบเปิดเลย อ๋อ เอ๊ะเคนคนจะใช้งานทางนั้นใช่ไหมครับอีกฝั่งหนึ่ง
ใช้ได้ทั้งสองฝั่งครับพอดีเขายกฝั่งนู้นเขาต้องอยู่ฝั่งนู้น
นี่เป็นใช้งานจริงเลยเนาะเดี๋ยวเราจะไปส่งลูกค้าอันนี้เสาขนาดเท่าไหร่ครับ
ครับผม อันนี้ตัวนี้นะห้า ยาวเจ็ดศอกนะครับ
เจ็ดศอก
สามเมตรห้าสิบครับผม
อ๋อเจ็ดก็คือศอกละห้าสิบเซนนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็ขึ้นทีละสองต้นนะครับ สามเมตรห้าสิบตัวกระบะเหลือ
ครับผม
ก็ประมาณสี่เมตร ได้ไหม
สี่เมตรกว่าครับตัวนี้
สี่เมตรกว่าๆวันนี้ก็สะดวกเลยนะครับ
ครับผม
เคนนี่ขนาดน่าจะสามตันได้ไหมฮะ
สามตันครึ่งครับผม
อ๋อ
สี่ท่อน
โอ้อย่างนี้ถ้าเกิดไปส่งลูกค้านี้เราสามารถตั้งให้ลูกค้าได้ด้วยเนาะ
ยกตั้งได้เลย
ยกตั้งให้ให้ด้วยได้
ปกติก็ตั้งอยู่แล้วครับทั้งเสาไฟฟ้านะครับ
อ๋อมีเสาไฟฟ้าด้วยอันนั้นคือสั่งมาลง
สั่งมาจาก นู่นแล้วครับ
ใน
สระบุรีครับผม
สระบุรีเหมือนกันโอ้โห
ครับผม
ของนี่คัดมาคุณภาพจริงๆนะฮะ โช้คด้านหลังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มใช่ไหมครับ
มีเสริมตัวแดงๆนะครับ
อ๋อเสริมโช้คตัวแดงเพราะว่างานค่อนข้างจะวาไรตี้
ครับผม ครับผม
เป็นอีกหนึ่งหนึ่งรุ่นเนาะที่อยากนำเสนอเลยครับ ตัวกระบะตัวถังเนี่ยครอบคลุมมากจะเป็นเครนก็ได้เป็นดัมก็ดี ตอบโจทย์ทุกงานเลยเรียกว่าอเนกประสงค์นะครับ
ครับผม ใช่ครับ
หนึ่งคันนี้ก็ไปแค่สองคนประหยัดแรงงานด้วย
ประหยัดแรงงานมากเลยครับ
นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวช่วงท้ายแล้วครับคุณสุพจน์เดี๋ยวรบกวนคุณสุพจน์เชิญทางนี้หน่อยครับ ครับผมสุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวรบกวนคุณสุพจน์ฝากร้านอีกสักครั้งหนึ่งครับเผื่อลูกค้าฟังช่วงต้นไม่ทัน
ครับผม ยังไงฝากด้วยนะครับเทพเจริญค้าวัสดุครับมีอยู่ทั้งหมดสามสาขา ทั้งประคำเสิงสางโนนดินแดง ครับผมมี
เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ
เบอร์โทรศัพท์ของผมเองก็ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หก สอง สอง ห้า ศูนย์ ติดต่อได้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ตีสองก็โทรมาได้นะครับ <laughs> มีอะไรขายบ้างอีกสักครั้งครับ
มี วัสดุก่อสร้างนะครับอิฐหินปูนทราย เสาคอสลอ ท่อบ่อท่อแรง ท่อคอสลอนะครับ
ครับ
เสาไฟฟ้ามีครบทุกอย่างนะครับเหล็กเส้นเหล็กรูปพรรณ
ครับผม อย่างที่แจ้งไปเนาะว่าบ้านหนึ่งหลังอยากให้ครบจบที่เดียวมาเทพเจริญค้าวัสดุ
ครับผม ครับ
เนาะ
ได้เลยครับ
ใกล้ที่ไหนก็ ใช้บริการที่นั่นได้เลยนะครับเดี๋ยวเบอร์โทรศัพท์แล้วก็เพจทางร้านเทพเจริญก็จะขึ้นไว้ให้ใต้
ครับผม
ใต้ไลฟ์นี้นะครับ
ครับผม
ยังไงก็วันนี้ขอบพระคุณมากครับสำหรับ การให้มาเยี่ยมเยือนนะครับแล้วก็ดูการใช้งานจริงของรถ FRR หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าวันนี้ขอบพระคุณคุณสุพจน์มากครับ สวัสดีครับ
ครับผม